สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox map Dead Rails Alpha นะครับผมท็อปช็อต Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตอาชีพที่ผมชอบที่สุดและก็จะพาไปดูวิธีบินได้ ตอนนี้นะครับผมได้ทดลองในวันสงกรานต์วันที่ 15 เมษายนพุทธศักราช 2558 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าวันสงกรานต์วันที่ 15 นะครับ ผมได้ทดลองเข้ามาเล่นและ ทดสอบ test ระบบการบินได้ ปรากฏว่ามันยังบินได้อยู่นะครับ มาก่อนที่จะพาไปดูว่ามันบินได้ยังไง เดี๋ยวพามาดูอัปเดตใหม่ก่อนนะครับ อันนี้น้องๆก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ระบบที่อัปเดตเข้ามาคร่าวๆเลยคือระบบขายของครับ ชอบมากเลย มันจะได้ไม่ต้องมากดทีละครั้งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาสรุปรีวิวอาชีพที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือ Werewolf นั่นเอง ข้อเสียของ Werewolf นะครับ ก็คือกลางวันกากกลางคืนเทพครับ นี่แหละคือสรุปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะสาธิตภาคปฏิบัติให้ดูนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมากคูณ2นะครับ ไม่รู้คูณ200 หรือคูณ500นะครับ ผมชอบเลยเพราะว่ามันเร็วมากครับทำให้เราสามารถไฟกับแก๊ง มนุษย์หมาป่าได้ครับ คอยดูนะ มนุษย์หมาป่า <laughs> ถ้าอาชีพทั่วไปหรือเราไม่ได้เลือกอาชีพนะครับ สิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือ มนุษย์หมาป่านะครับ ห้ามปะทะ ผมแนะนำวิธีเอาตัวรอดนะครับสำหรับแมปนี้นะครับ เราจะต้องไปอยู่ที่สูง หมาป่ามันก็น่าจะบั๊กและไม่เดินมาตีนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นบั๊กตั้งแต่สมัยผมเล่นตอนที่คนยัง 20,000 อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ มาแล้วต่อไปนะครับปะทะกับแก๊งแวมไพร์เทพเมคาอัคคีเอาแครอทมาฝากได้กล่าวไว้ว่าวรยุทธ์ใต้ล่าตัดสินแพ้ชนะวัดกันที่ความเร็ว พูดง่ายๆนะครับ werewolf มีความเร็ว damage ก็เพิ่ม เลือดก็เพิ่ม วงเล็บมันไม่เด้งในตอน <laughs> ไม่ใช่ในตอนดิ ในโหมด Nightmare นะผมสังเกตเขาน่าจะมีการปรับมั้ง เลือดไม่เด้งเลยนะครับ แต่ก็ทดแทนด้วยความเร็วและก็ damage หนักขึ้นนะครับ แต่พอกลางวัน speed ติดลบ โอ้โห คลานหรือเดินไม่เป็นไรครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบในโรงงานนรกเอ้ยไม่ใช่โรงงานนรกโรงงานปลุกบอสตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่าเทสลาเห็นน้องบอกว่าเทสลา map เอ้ยหรือเทสลานรกเอ้ยไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเอาเป็นว่าโรงงานปลุกบอสตัวนี้แล้วกันนะครับ วิธีปลุกบอสนะครับน้องก็ทราบกันแล้วแหละหาชิ้นส่วนที่อยู่ในโรงงานตรงนี้นะครับและก็เอามาประกอบแค่นั้นเองข้อควรระวังนะครับเมื่อประกอบเสร็จนะครับเราจะต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็เตรียมหัวใจเอ้ยไม่ใช่ เตรียมความพร้อมที่จะต่อสู้กับแก๊งนักวิทยาศาสตร์นะครับที่จะมาลุมกระทืบเรานั่นเองส่วนผมนี่รอเวลากลางคืนอย่างเดียวนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ทำงานครับเรียบร้อยเมื่อเปิดแล้วมาเห็นหมาป่าแป๊บๆโอ้โห damage โดนต่อยหน้าหนึ่งทีครับหลบออกมาก่อนหลบมา เห็นไหมเห็นผมไหมเห็นปืนผมไหมว่ามันยิงแรงขนาดไหน หมาป่านะครับถ้าใช้ไรเฟิลเนี่ยประมาณ 3-4 นัดนะครับถ้ายิงหัวผมว่า3นัดนะเห็นไหมอันนี้ก็4นัดครับเมื่อกี้ยิงตัวนะเดี๋ยวดูอีกทีครับผมจะพยายามเล็งหัวนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเล็งหัวขอเติมเลือดก่อน มันจะตาย <laughs> อันนี้คือทดสอบในโหมด Nightmare เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับไม่รู้ปรับเปิบอะไรบ้างนะผมว่า damage ค่อนข้างหนักจริงผมไม่อยากอยู่ใกล้เลยเดี๋ยวตายครับไม่อยากใช้ Robux ในการชุบเยอะครับเพราะว่ามันชุบได้แค่2ครั้งเอง ต่อครับตอนนี้ก็ใช้ลูกซองนะครับโอ้โห เกือบ โชคดีนะครับที่โดนนักวิทย์ตบเอานะครับนึกว่าหมาป่าตบนะครับถ้าหมาป่าตบนี่ damage เขาจะหนักนะครับ เรียบร้อยต่อไปนะครับมาดูกลางวันนะครับว่าประธานนักวิทย์นั้น damage และ speed จะติดลบขนาดไหนอ่ะเชิญดูได้เลยนะครับโอ้ วิ่งหนีแทบไม่ได้เลยเราจะต้องรีบเอาปืนออกมายิงนะครับเมื่อปรับโหมดปกติแล้วรู้สึกว่าตอนที่ผมเล่นนะมันจะกระพริบหนึ่งทีและเราก็จะเริ่ม speed ช้าลงนะครับ damage เท่าที่ลองยิงนะครับไม่น่าโดนปรับนะจะลดแค่ speed เท่านั้นนะครับ นี่แหละจะประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพ werewolf ส่วนกลางคืนเหรอเทพเจ้า ต่อไปมาดูวิธีบินได้แบบล่าสุดนะครับนี่ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องหาโรงนาแบบนี้นะครับรูปร่างลักษณะแบบนี้และมีกังหันลมนะครับให้สังเกตดีๆเท่าที่ผมลองเล่นมาตั้ง3ครั้งนะครับส่วนมากจะเจอตั้งแต่เลขกิโล 15,000 ขึ้นไปนะครับจนถึงสุดแมปเลยก็จะเจอสัก 3-4 โลนะครับขึ้นอยู่ว่าสุ่ม random ไหมส่วนมากคือแมปนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะเขาจะเขียนโค้ดแบบ random แบบครั้งเดียวนะมันก็เลยมีช่องโหว่นะครับมาต่อเมื่อเจอรถ เขาเรียกอะไรรถเกวียนเลยผมขอเรียกว่ารถเกวียนนะเมื่อรถเกวียนแล้วเราก็เก็บครับจากนั้นเราก็หาเก้าอี้เก้าอี้นี่หาตามนี้เลยไม่ว่าจะเป็นโรงปืนโรง general โรงด็อกเตอร์เอ้ยไม่ใช่โรงด็อกเตอร์โรงพกยาต่างๆที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็จะสุ่มเกิดเหมือนกันเมื่อเจอปุ๊บเราก็เก็บมานะครับจากนั้นก็พกใส่รถไฟเราเลยและก็นำมาประกอบนะครับตอนนี้ก็จะเอาเก้าอี้มาใส่ก่อน ใส่นี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับแต่เน้นตรงกลางก็จะดีนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเห็นน้องบอกผมมาอย่างนี้นะ
พี่เอาตรงกลางแหละระหว่างรอโอเคได้ปัก
ปักแล้วเมื่อปักปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ เอาเมาส์คลิกที่ไอ้ตัวรถเกวียนก่อนนะครับนี่ คราวนี้นะครับเมื่อมันคลิกไม่ได้ใช่ไหม ก็ให้ขยับนะครับขยับไปตรงไหนก็ได้ นี่ขยับประมาณนี้ถ้ามันเคลื่อนที่แบบนี้แสดงว่ามีโอกาสได้แล้วมาเริ่มใหม่ เอิบเอิบนี่คลิกผมคลิกละไม่ไปนะ <laughs> นี่คือลองวันที่15นะครับ ไอ้วันก่อนๆนะที่มันยังบั๊กอยู่นะอันนั้นคือคลิกแป๊บเดียวคือมันไปได้เลยแต่คราวนี้เอ๊ะผมก็เลยสงสัยอ่ะมาลองทำดูเอ้ยได้แล้วเว้ยไหนบอกว่าแก้แล้ว เขายังไม่แก้นะครับหรืออาจจะแก้มันน่าจะบั๊กต่อครับเมื่อบั๊กต่อก็จัดไปครับดังนั้นผมก็ทำการแต่งรถเกวียนให้พร้อมรบ แบบนี้นะครับ <laughs> แต่งโคตรมั่วเลย คือรถตัวนี้นะครับมันแต่งยากหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันน้อยแต่ไม่เป็นไรเราเอาของที่จำเป็นพอสำหรับผมนะครับก็จะเน้นปืนกล และก็เน้นกระสุนแค่นั้นส่วนรูปปั้น3อันนั้นน่ะ ช่างมันเถอะเอามาใส่ประกอบครับอย่าลืมโรงนาตัวนี้นะครับนี่ถ้าใครเห็นตอนกลางวันรูปร่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเจอให้ไปหารถเกวียนได้นะครับส่วนมาก 100% นี่มันจะมีแน่นอนนะครับนี่แหละครับสรุปรีวิวอาชีพที่ผมชอบมากที่สุดคือ Werewolf และก็บั๊กบินได้ยังคงใช้งานได้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นนะครับก่อนที่เขาจะแก้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ